สวัสดีนะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เวลาตอนนี้บ่าย บ่ายสองกับสิบนาทีค่ะ ก็กลับมาพบกับแม่ริน Rin Switzerland อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ในป่าเห็ดค่ะ นี่เดินเลาะป่ามาสักพัก ตั้งใจว่าจะมาเก็บเห็ด เห็ดผึ้ง แต่เห็ดผึ้งไม่มีค่ะ มาเจอแต่เห็ดนี่ เห็ดดิน โอ้ยมันเริ่มเน่าแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าดอกมันนี่เอาได้อยู่ เอาไปตำน้ำพริกค่ะ นี่ ก็เดินมาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะแม่รินก็เก็บมาเรื่อยๆ เจอแต่เห็ดดินค่ะวันนี้ กำลังจะลงจากเขาแล้วแหละ แล้วก็มาเจออยู่ตรงนี้ นี่ เอาไปแกงเนาะ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ แสดงว่ามันเกิดมาสักพักแล้วค่ะ แล้วเราไม่ได้เข้าป่าเห็ดมาหลายวันแล้วเนาะ นี่ แต่ก็เอาได้อยู่ วันนี้ โอ้ย เจอแต่เห็ดดิน นี่ค่ะ แมงวัน ก็เห็ด อันนั้นมันไม่มีเนาะ เจออันไหนก็เอาก่อนละช่วงนี้ นี่ค่ะแหว่งแหว่ง <laughs> อันนี้ไม่เอานะ เอาไว้ให้ทาก นี่ อันนี้ก็ อันนั้นแล้วค่ะ แตกแล้ว ทากกินไปแล้ว มีอยู่ไม่กี่ดอกเองค่ะตรงนี้ แม้แต่เห็ดมันปูก็ไม่มีค่ะ เดี๋ยวแม่ลินเจอเห็ดมันปูอยู่ตรงนู้นนิดนึง เดี๋ยวจะไปเก็บค่ะทุกคน นี่ค่ะเจอเห็ดมันปูกลุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้ เมื่อเช้านี่ฝนตกนะ เมื่อวานก็ฝนตกค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนั่นแหละ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ยาวมาถึงเมื่อคืนนะ แล้วเมื่อเช้าเอ่อก็ตกอีกจนถึงประมาณสิบโมงค่ะ แม่ลินก็เลยขึ้นมาที่บนเขานี่เอาข้าวเที่ยงขึ้นมากินกับสามี นี่ ตรงนี้ด้วย นี่ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็เลยบอกสามีบอกว่าเดี๋ยว เข้ามาเลาะป่าเห็ดแป๊บหนึ่งนี่ค่ะได้แล้ว กลุ่มเล็กๆค่ะนี่ <laughs> เห็ดปีนี้มาหลอมมาแหลมค่ะ ไม่ค่อยมีเห็ดเลย เดี๋ยวนะ ถ้ารอ ให้ฝนให้ฝนมันหยุดตกแล้วแหละ รออีกสัก สามสี่วันนะให้แดดมันออกแดดมันร้อนๆนะมัน อากาศมันอบอ้าวมันน่าจะขึ้นอยู่นะเห็ด อันนี้เห็ดผึ้งเนยค่ะ ดอกเดียว อุ้ย มีทากด้วยค่ะทุกคน ไม่เอานะ เอาไว้ให้ทากกินอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเราไปหาเห็ด ดินกันต่อค่ะ นี่มาเจอเห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งค่ะทุกคน เห็ดไข่นะนี่ เขียวๆนี่ค่ะ เขียวจางๆเลยนะเพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วนะ นี่ค่ะ ก็โอเคแล้วนะสำหรับการเดิน เดินเลาะในป่าประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะนี่ <laughs> เห็ดเอ่อผึ้งไม่มีเลย เดี๋ยวอีกเดินอีกสัก เดินอีกสักครึ่งชั่วโมงก็ออกจากป่าแล้วค่ะเพราะว่า บอกสามีว่าจะออกจากป่าบ่ายสาม เพราะว่าเดี๋ยวสี่ห้าโมงเนี่ยพวกนายพรานเขาก็จะเข้าป่ากันแล้วค่ะ เราก็ต้อง ออกจากป่า ฝนมันเพิ่งตกไปเนาะ แล้วอากาศมันยังไม่อบอ้าวค่ะ เห็ดมันเลยยังไม่ขึ้น รออีกสักสองสามวันนะน่าจะ ขึ้นอยู่ ใส่รองเท้าบูทมา เพราะว่ากลัวขากางเกงจะเปียก แล้วทีนี้ หญ้ามันเปียกค่ะมันก็จะลื่นๆเดินยากนิดนึง เดินอีกยี่สิบนาทีก็กลับบ้านแล้วค่ะออกจากป่า นี่ค่ะ มีรอยคนมาดึงเห็ดออก น่าจะมีคนมาเดินแล้วแหละ น่าจะเมื่อเช้าหรือเปล่า เพราะว่า รอยยังใหม่ๆอยู่ค่ะนี่ คนมาดึงเห็ดออก <laughs> แต่มันแก่แล้วเนาะ เห็ดมันแก่แล้วค่ะทุกคน <laughs> น่าสงสารจัง เอาไหม แต่มันแข็งอยู่นะ เอาก่อน ณ เวลานี้เอาไว้ก่อนค่ะ นี่ เดินต่อค่ะ เดินวนๆแถวนี้แหละ อีกสักยี่สิบนาทีค่ะ ไม่รู้กวางเดินชนหรือคนเดินชนก็ไม่รู้ค่ะนี่ นี่ ดอกเล็กๆ นี่ค่ะดอกนึง ดอกนี้สวยมาก นี่ ยังแข็งยังแน่นๆอยู่เลยค่ะนี่ นี่ ไปเดินอีกแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดน้ำหมากค่ะ นี่ สวยนะ มีอยู่ สามดอก แก่ๆค่ะนี่ แต่มะลินไม่เอาค่ะ เพราะว่ามันไม่เคยกินเห็ดน้ำหมาก อันนี้แก่แล้ว นี่มาดูอีกดอกหนึ่งค่ะ ให้ดูเฉยๆนะคะ มันวันนี้ไม่เก็บ เพราะโดยส่วนตัวไม่เคยกินเห็ดน้ำหมากที่เมืองนอกค่ะนี่ นี่นะ เอาไว้ด้วยกัน นี่ ดินมันชื้นดีค่ะ มันชุ่มดีอยู่นะ เพราะว่ามันเพิ่งฝนตกไป แต่เห็ด เห็ดก็ยังไม่มีค่ะ แล้วเดินเลาะตรงนี้อีกสัก สิบนาทีค่ะ เดินเลาะบริเวณเวิ้งนี่แหละ แถวๆนี้เดินเล่นวนไปค่ะทุกคน ถือซะว่าเดินออกกำลัง อันนี้น่าจะเป็นกวางมานอนค่ะตรงนี้ นี่หญ้ามันล้มอยู่ตรงนี้ค่ะ กวางนอน เข้าไปในนี้ดีกว่า งงมากเลยเห็ด เห็ดผึ้งไม่มีซากดอกเลยค่ะ ดอกเดียวก็ไม่มีนะ แม้ตอกแม้แต่ดอกเน่าๆก็ไม่มีเลย นี่เจออีกแล้วค่ะดอกหนึ่ง ได้อยู่นะ นี่ นี่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้แค่นี้แหละ ถือว่าโอเคอยู่นะ เยอะประมาณหนึ่งเกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะนี่ สำหรับเก็บเห็ดดินนะคะของ Rin Switzerland ในวันพฤหัสบดีที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาพบกับแม่ลินใหม่ในวันต่อไปนะคะ ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะเข้าป่าเห็ดอีกค่ะ นี่ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ